4ตอนนี้พระอาจารย์32พรรษา ก็ทำมา
32ครับ
26-27 ปีแล้ว
ก็เป็นเครือข่ายเดิม
ก็เพิ่ม เป็นเครือข่ายเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือ พระที่ท่านมาท่านกลับไปท่านก็ไปเอาพระ ในกลุ่มของท่านในวัดของท่าน
เหมือนปากต่อปากประชาสัมพันธ์กันต่อไปเรื่อยๆ
มาร่วมเดิน อันนี้คือส่วนหนึ่งที่สำคัญ
ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็มีสื่อออนไลน์ มีทางเฟซมีทางไลน์มีทางโทรศัพท์อะไรที่เขาส่งข่าวกันไปก็
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเสริมในการบอกข่าวได้มาร่วมกัน
ครับ
อันนี้คือส่วนของกิจกรรม
ครับ
ส่วนทางวัดก็จะมีการปฏิบัติธรรมเป็นปกติ
ครับ
ก็คือจะมีพระ มีแม่ชีอยู่ที่นี่ประมาณ 50-100 โดยประมาณ
ครับ
แต่ว่าในช่วงกิจกรรมก็จะเป็นพันหรือว่าหลายๆพัน แต่ว่าเวลามีงานปริวาส
อืม
งานปฏิบัติธรรมประจำปีอย่างเงี้ยคนก็จะมา หลายพันบางวันก็เป็นหมื่นก็มีมาทำบุญมาใส่บาตรมาอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้คือเป็นกิจกรรมของวัด ในส่วนกิจกรรมการอบรม ส่วนราชการทั้งโรงเรียนทั้ง อำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะครู ก็จะมีกำหนดเวลาช่วงอบรมเป็นช่วงเป็นช่วงไป
อืม
อันนี้คือส่วนกิจกรรม
ครับ แล้วพระอาจารย์ที่ ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมพุทธศาสนิกชนแล้วก็ในส่วนของพระภิกษุสามเณรที่มาปฏิบัติธรรม ในส่วนตรงนี้ <coughs> ทางวัดใช้หลักสูตร มีรูปแบบยังไงครับในการปฏิบัติที่พระอาจารย์ใช้อยู่ตลอดครับ
ถ้าพูดถึงรูปแบบก็จะ ถ้าระยะเวลานี้ก็ไม่ได้กำหนด
ครับ
ชัดเจนก็คือเอาแล้วแต่ว่าใครสะดวก
ครับ
ใครที่มาอยู่เป็นปีหลายๆปี อย่างแม่ชีที่มาบวชแม่พราหมณ์ที่มาบวช
ครับ
หรือพระสงฆ์ที่มาบวชเนี่ยก็อยู่ไปเรื่อยๆตามสะดวก ในส่วนหลักสูตรการปฏิบัติ ก็จะมีแนวทางในรูปแบบการปฏิบัติ ที่เรียกว่ากรรมฐาน
ครับ
พระอาจารย์ก็จะ มีแนวทางในเรื่องของการปฏิบัติก็คืออานาปานสติ
อ๋อพระอาจารย์ใช้อานาปานสติครับ
ใช้อานาปานสติเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็จะมีเสริมในส่วนที่ บางช่วงบางครั้งก็จะมีการกำหนด ในเรื่องอานาปานสติสติปัฏฐาน4เนี่ยถือว่าเป็นหลัก
ครับ
แต่ว่าอาจจะมีบางครั้งบางช่วงที่มีการเดินจงกรม มีการเจริญสติยกย่าง เหยียบอะไรลักษณะหรือว่ารู้หนอก็มีบางช่วงซึ่ง
ครับ
ครูบาอาจารย์บางครั้งก็มาร่วมมาช่วยกัน
ครับ
อันนี้พระอาจารย์จะไม่ได้แบบว่าต้องอานาปานสติทั้งหมด ถ้าใครเคยกรรมฐานอะไรมา ถ้าคิดว่าเราสามารถทำให้เป็นประโยชน์เราก็เอามาบูรณาการเอามาเชื่อมโยงกัน
อาจารย์ก็สามารถต่อยอดแล้วก็
ต่อยอดกันได้
ครับบางคนถนัด ในสาย พุทโธสายอะไรก็แล้วแต่สัมมาระหังหรือสายจริตที่เขาเคยปฏิบัติมาอาจารย์ก็จะ
พุทโธ
มีการต่อยอดจากตรงนั้น
พระอาจารย์มองกรรมฐานนี้เป็นอุบาย
ครับ ครับ
แต่ว่าเป้าหมายคือความสงบและก็ปัญญา
ครับ
จึงไม่อยากให้ติดยึดว่าเราต้องอย่างนี้ตลอดอยู่ที่ว่าเราจะบูรณาการหรือว่า ความพอใจที่เราจะส่งผลให้เราเกิดความศรัทธา
ครับ
ได้รับผลแล้วก็ทำให้เกิดสติปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้คือเหมือนกับเส้นทางหลายๆเส้นทางที่เราจะเดินทางไปที่กรุงเทพเนี่ย
ครับ
เราอาจจะไปรถก็ได้ไปเครื่องบินก็ได้ ภาคใต้ภาคเหนืออะไรเงี้ยแต่ว่าเรามีเป้าหมายกรุงเทพ การปฏิบัติก็คือเพื่อความพ้นทุกข์แต่ว่าเราอาจจะมีวิธีมีอุบาย มีแนวทางที่ต่างกันก็ไม่อยากให้ ไปดูถูกหรือว่าไปยกว่าตนเองดีกว่าเด่นกว่าคนอื่น
ครับ
คือถ้ามีอะไรที่เราช่วยเหลือกันได้
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจกันได้ก็น่าจะดี
ครับ
อันนี้คือแนวทางของพระอาจารย์
แล้วในการปฏิบัติพระอาจารย์ก็ เน้นตามสติปัฏฐาน แล้วก็ เน้นอิริยาบถทั้งสี่ ครับยืนมีเดินจงกรมมีสวดมนต์
เรียนบททั้งสี่ มีปกติ
มีนั่งสมาธิ เหมือนปกติทั่วไป
กิจวัตรที่นี่ก็จะประมาณ 2:30
ครับ
ก็จะให้สัญญาณ
ครับ
แล้วประมาณ 3:00ก็จะรวมเจริญสติสมาธิ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำวัดสวดมนต์แล้วก็
ครับ
ฟังธรรมะ จากครูบาอาจารย์ถ้าเป็นช่วงเย็น ก็ประมาณ 6 โมงเย็น
ครับ
แต่ว่าถ้าบางช่วงที่มีโครงการปฏิบัติ หรือว่าในช่วงพรรษาก็จะมี ข้อวัดปฏิบัติที่เพิ่มขึ้นมาตามความเหมาะสม
ครับ อาจารย์มีรูปแบบพิเศษอะไรเพิ่มเติมไหมครับในการสอนนอกจากในส่วนของอานาปานสติสติปัฏฐานที่อาจารย์ใช้ใน การปฏิบัติธรรมสอนญาติโยมสอนพระเณรที่มาปฏิบัติมีรูปแบบอื่นที่เป็นพิเศษไหมครับ
รูปแบบอื่นถ้าพูดถึงว่าในการปฏิบัติอยู่ที่วัดเนี่ย
ครับ
ก็เป็นปกติ
ครับ
ข้อวัดตามระเบียบของวัด แต่ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับเป็นเครื่อง เชื่อมโยงส่งเสริมกัน
อืม
ก็คือมีโครงการอย่างอาจารย์มีโครงการจาริกธุดงค์
ครับ
ในเมืองไทย โครงการธรรมยาตราที่
ครับ
เป็นการให้ญาติโยมได้มีส่วนร่วมในการเดิน แล้วก็ต่อยอดในการจาริกธุดงค์อินเดียเนปาล หรือว่าไปกราบไหว้ สถานที่สำคัญทางศาสนา
ครับ
ถามว่าการไปเดินธุดงค์การไปต่างประเทศไปปฏิบัติไปแสวงบุญเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งที่จะเชื่อมโยงความรู้สึก
ครับ
ในการที่จะผูกพันเพราะว่า เวลาเราไปปฏิบัติมันมีความทุกข์ด้วยกันลำบากด้วยกันเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีความรู้สึกผูกพันกัน
ครับ
ความผูกพันเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเชื่อมโยงที่ให้เรา ได้เป็นกัลยาณมิตรให้กัน
ครับ
อาจารย์จึงไม่แปลกว่าทำไมพระมาธุดงค์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าท่านไปลำบากด้วยกัน
อืม
ไปทุกข์ด้วยกัน
ครับ
ก็เห็นอกเห็นใจกันช่วยเหลือกันดูแลกัน มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ให้พระสงฆ์เนี่ยเกิดความรักสมัครสมานสามัคคีกัน
ครับ
และถ้าในทางการเผยแผ่เนี่ย พระอาจารย์มองว่าการออกนอกสถานที่มันเป็นการปฏิบัติเชิงรุก
ครับ
คือมันเป็นการเผยแผ่เชิงรุก
ครับ
ถามว่าอยู่ที่วัดปฏิบัติดีไหมก็ดีก็ได้ แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะทำ ข้างนอกได้ด้วย
ครับ
ให้โอกาสคนที่มาไม่ได้
ครับ
ให้โอกาสที่เขา ไม่สามารถที่จะ มาที่วัดได้เนี่ย ให้เขาได้ใส่บาตรให้เขาได้เห็นพระเยอะๆ ให้เขาได้ไปสวดมนต์ด้วยสวดมนต์ด้วยเงี้ย บางคนเวลาเห็นพระเยอะๆเขาก็มีความรู้สึกดี ความศรัทธามันเพิ่มขึ้น
ครับ
เขาได้มาสวดมนต์ด้วยมานั่งสมาธิด้วย หรือว่าพระอาจารย์ไปเดินธุดงค์อาจารย์ผ่านหมู่บ้านเขาเห็นเขาก็มีความรู้สึกดีเขาขอเดินด้วยเงี้ย เขาก็เดินวันหนึ่ง2 วัน
ครับ
พอเราผ่านไปเขาก็กลับเขาก็อยู่ความรู้สึกตัวนั้นมันเพิ่มศรัทธาให้กับเขา
อืม
เขาก็มีความรู้สึกว่าโอ้
ครับ
เขาดีใจอะไรเงี้ยพระอาจารย์เลยว่า โครงการอย่างนี้น่าจะมีการส่งเสริมให้เป็นรูปธรรมมากกว่านี้
แล้วก็อาจารย์ก็ยังคิดที่จะสานต่องานนี้ตลอดในเรื่องของการเดินจาริกในส่วนตรงนี้
อันนี้พระอาจารย์คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
ครับ
เพราะว่าสมัยพุทธกาลเนี่ย พุทธเจ้าท่านก็ทำอย่างนี้
ครับ
ท่านก็เดินไปโปรดจากแคว้นสู่แคว้นจากเมืองสู่เมือง
ครับ
ไปในชุมชนคนทุกข์คนยาก ตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์จนถึงยาจกเข็ญใจ
ไปหมด
ไปหมด
ครับ
แล้วก็ บางทีพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปโปรด โดยเฉพาะก็มี
อืม
เหมือนกับบางคนเนี่ย เข้ามาไม่ได้หรือว่า เราไม่สามารถที่จะให้เข้ามาปฏิบัติอย่างเราได้
ครับ
เราก็มีแนวทางอะไรที่จะให้เขาได้ทำ ถ้าเรามองเรื่องศาสนาเป็นการปฏิบัติเพื่อ
ครับ
ความสุขเพื่อความทุกข์ให้ลดลง
ครับ
และเพื่อความพ้นทุกข์ พระอาจารย์ก็มองว่าการช่วยเหลือสังคมเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติในตัว
ครับ
ฉะนั้นเวลาที่เราไปในที่ต่างๆที่เราไปให้กำลังใจเขา
ครับ
ไปแผ่บุญแผ่เมตตาก็ดีหรือว่าไปช่วยไปสงเคราะห์ มันก็เป็นการไปปลุกเร้าการเสียสละ <coughs> ไปชวนเขาทำบุญไป ร่วมกันปฏิบัติ
ครับ
มันก็เหมือนกับการไปลดความโลภ ไปแผ่เมตตาก็ไปช่วยลดความโกรธ
ครับ
ไปมีสติมีปัญญาปล่อยวางมันก็เป็นการให้เขาได้ ปลดเปลื้องความยึดมั่นถือมั่น ฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยมันจึงมีอยู่ทุกระดับ ถ้าเราสามารถที่จะเข้าถึงชุมชนได้ หรือว่าเข้าถึงศาสนิกได้เนี่ยพระอาจารย์ว่า ความเจริญหรือว่าผลของความศรัทธา มันก็จะเกิดขึ้น
ครับแสดงว่าท่านอาจารย์ ไม่ได้มองอยู่ที่การที่ญาติโยมหรือพุทธศาสนิกชนพระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณรจะมาปฏิบัติ ด้านในบริเวณในวัดของเราเท่านั้นยังต้องนำธรรมะนำไปสอนญาติโยมถึงที่ด้วยการจาริกธุดงค์ นำธรรมะให้ไปถึงสู่บ้านสู่ชุมชน
อาจารย์มองเรื่องการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะที่วัด
ครับ ครับ
อันนี้ เราต้องตีโจทย์การปฏิบัติด้วยว่า
ครับ
บางคนมองการปฏิบัติว่าต้องมาอยู่ที่วัด
ครับ
ต้องมานั่งสมาธิ ต้องมาเดินจงกรมต้องมาสวดมนต์ แต่ในการปฏิบัติจริงๆเนี่ย ถ้าเรา เข้าใจง่ายๆที่พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ละความโลภ ละความโกรธ
ครับ
ละความหลงความเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าเราสามารถที่จะให้ประชาชนผู้คนศาสนิกชน พุทธศาสนิกชนเนี่ย สามารถที่จะเผื่อแผ่แบ่งปันช่วยเหลือกัน อาจารย์ว่านั่นเขาก็ได้ปฏิบัติแล้ว
ครับ
เขาอยู่ที่บ้านเขาไม่เห็นแก่ตัว
ครับ
เขารู้จักเผื่อแผ่แบ่งปันช่วยเหลือกันในสังคม
ครับ
เขาไม่เอาเปรียบ เขามีน้ำใจ
ครับ
อันนั้นเป็นการปฏิบัติแล้ว
ครับ
อยู่ในบ้านในที่ทำงาน อยู่ในที่ไหนก็แล้วแต่เขาลดความโลภ ลดความเห็นแก่ตัว จะอยู่ในครอบครัวจะอยู่ในสังคม ผลของการปฏิบัติก็ทำให้เกิดความสุขแล้ว
อยู่ที่ไหนก็คือปฏิบัติธรรม
อันนี้เรา ต้องส่วนหนึ่งที่ต้องให้เขาเข้าใจเรื่องการปฏิบัติถ้ามีโอกาส มาวัดได้ก็มามีโอกาสเดินจงกรมมีโอกาสนั่งสมาธิ ซึ่งอยู่บ้านก็ได้อยู่วัดก็ได้ แต่ถามว่าอยู่วัดมันดีไหมมันมีโอกาสมากกว่าไหมมันก็ดีกว่ามากกว่าเพราะอะไร เพราะอยู่วัดไม่มีภาระทางโลกมาก มีเวลาที่จะได้นั่งสมาธิ มีเวลาที่จะได้เดินจงกรม สวดมนต์แล้วก็อยู่ในบรรยากาศแห่งบุญแห่งธรรมเยอะกว่า
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหตุในการที่จะทำให้เกิดความรู้สึกมากกว่า
ครับ
เหมือนกับเราได้เห็นอะไรเราก็มีความรู้สึกอย่างนั้น
ครับผม
อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่ง
ครับ ในการปฏิบัติ ที่ญาติโยมมาพุทธศาสนิกชนพระคุณเจ้ามานี้ พระอาจารย์มีพระวิปัสสนาจารย์ในการรองรับยังไงครับ
ก็จะมีพระอาจารย์เป็นหลักแล้วก็มี คณะสงฆ์ที่จะเรียกว่าเป็นเพื่อนกันเพื่อนกัลยาณมิตรกัน พระอาจารย์ก็จะมีหมู่คณะที่เป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์เดียวกัน
ครับ
ที่เคยอยู่ด้วยกันที่สำนัก ที่พระอาจารย์เคยอยู่คืออยู่ที่พระอาจารย์สมภพเนี่ย
อืม
ก็จะมีหมู่คณะที่เป็นลูกศิษย์ที่เคยไปอยู่พระอาจารย์ด้วยกัน
ครับ
เวลามีงานกิจกรรมก็ จะมีหมู่คณะมาช่วยกัน
ครับ
แล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่ เคารพนับถือกัน
ครับ
ท่านที่มีอุดมการณ์มีแนวทางปฏิปทาที่ก็คือ อันนี้มันก็อยู่ที่ความพอใจในการเป็นอยู่ร่วมกันด้วย
ครับ
ท่านก็คิดว่าเราทำประโยชน์เราก็คิดว่าท่านช่วยเราได้
ครับ
ก็ไม่ได้จำกัดว่าเป็นกลุ่มไหนคณะไหน
ครับ
คือถ้าเรามีความเข้าใจแนวทาง อะไรเดียวกันเราก็สามารถมาช่วยกันได้
ครับแสดงว่าพระวิปัสสนาจารย์ก็เป็นเครือข่ายของครูบาอาจารย์ซึ่งท่านอาจารย์ได้ไปศึกษาจากสำนักของพระอาจารย์
เครือข่าย
สมภพโชติปัญโยใช่ไหมครับซึ่งก็เป็น